โอเคครับ สวัสดีครับ อยู่กับผมพี่เต้าหกล้อซิ่งครับ วันนี้พาเพื่อนๆมาชมครับ เจ้ายักษ์แขนดำนะพี่น้อง เป็นวอลโว่ครับ อี ซี สองศูนย์เก้า บี แอล ซี โอ้ ใหญ่มาก เป็นงานอของกรมที่ดินครับ เป็นถนนดินนะพี่น้อง โอ้ ใหญ่มากครับ ปกติแล้วนี่ขนาดแม้แต่งาน งานหลวงยัง ใช้แค่ตัวสองร้อยนะครับสองร้อยสิบประมาณนี้ครับ ตัวนี้ยักษ์ใหญ่เลยครับ สองศูนย์เก้าเอ้ยสองเก้าศูนย์ครับขออภัยครับ <laughs> อู้ ใหญ่จริงครับ เคลิ่งครับเคลิ่ง ตักดิน แล้วก็จะมีเขาเรียกอะไร แท็กเตอร์นะพี่น้อง ดี แปดสาม อี นะโหมาสู่ครับ โอ้ย จัดลูกอุ้มเลยครับ ใหญ่จริงครับ บิ๊กเลย สองศูนย์เก้าใช้แค่เรียอยู่สองสี่ สองสี่หกแปดเก้าลูกครับเออใช้ roller เก้าลูก carrier สองสองลูกนะครับ ใหญ่จัด โอ้ เสียงเครื่องกระหึ่มดีมากครับ ใหญ่จริงๆครับ วันนี้ต้องขอบคุณครับ สำหรับหน่วยงานแล้วก็ทีมงานกรมพัฒนาที่ดินนะครับ ที่เอื้อมหน่วยนะครับให้ได้มาถ่ายคลิปวิดีโอได้เพื่อนๆเราได้ดูกันนะฮะ นี่ครับใหญ่จริงครับ ปกติวันโวเขาก็จะทรงใหญ่อยู่แล้วครับ มาเจอเจ้ายักษ์ใหญ่นี่ครับโอ้ ใหญ่บิ๊กเลยนะพี่น้อง สองศูนย์เก้าครับ สองศูนย์เก้า บี แอล ซี ฮะ เอา โอ้ยพี่ยักษ์ใหญ่แล้วครับ แบบนี้ตักใส่ดำนี่สามตักนี่รู้เรื่องเลยพี่น้อง สามตักรู้เรื่องครับ ตักใส่ดำแถวบ้านนี่สามตักรู้เรื่องครับโอ้โห ขึ้นถนนดินครับสาธารณะนะฮะ สาธารณประโยชน์ครับ นี่ เอาบอกแซมไปอุ่นหวยอย่างน้ำเขาเทิงมัน สายอุ่นหวยอีหลีครับ นี่ ปุ่มดินเลยฮะเต็มเต็มครับผม นี่ ปกติวันโวแค่ร้อยสี่สิบเนี่ยเขาจะหุ่นใหญ่มากครับ หุ่นเขาจะใหญ่นะครับพี่น้อง อันนี้ สองศูนย์เก้าครับสองร้อยเก้าสิบครับ ปกติสองร้อยสิบนี่อู้ก็ถือว่าใหญ่แล้วครับ ตามงานหลวงเมื่อก่อนวิ่งดินนี่จะเจอนะฮะเจอวันโวสองร้อยสิบผมสุพีซีสองร้อยโกเบสองร้อยประมาณนี้ครับ แมคโครใหญ่ทำไมถึงใบแท็กเล็กครับ แมคโครใหญ่แต่ช่วงใบแท็กเขาเล็ก ใบแท็กเขาจะไม่กว้างเท่าไหร่นะครับก็จะเป็น อ่า น่าจะเป็นส่วนหนึ่งครับกับการ อ่า หรือเปล่านะครับ เวลาเลี้ยวเวลาอะไรเขาจะคล่องตัวกว่าใบแท็กใหญ่ไหม เกี่ยวกันไหมครับ <laughs> อันนี้ไม่รู้จริงๆครับโอ้โห <laughs> ถ้าเกิดใบแท็กใหญ่น้ำหนักตัวเขาค่อนข้างจะเยอะครับแล้วก็อาจจะทำให้การเลี้ยวนี่ ต้านหรือว่าฝืดอะไรอย่างนี้หรือเปล่าครับ <laughs> ใครมีความรู้หรือว่า <coughs> รู้ด้านนี้ก็คอมเมนต์มาได้ครับใต้คลิปครับ เอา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 ตำรถแท็กรถเข็น <laughs> ฝั่งนู้น ฝั่งนู้นไม่มีนะฮะฝั่งนู้นน่าจะเป็นรถไถเคลลิ่งออกนะฮะ โอ้เอาหญ้าออกด้วยครับ นี่ครับ ลอกดินตรงนี้ไปใส่เลยครับ เอาเอา โอ้ต้องเอาพวกเศษต้นไม้หรือว่ากิ่งไม้เศษหญ้าอะไรออกด้วยนะ เขาไม่เอาหมดนะครับ เขาจะเลือกเอาแต่ดินเลย โอ้ ใหญ่ครับใหญ่ จัดไว้ใหญ่เลยทีเดียว มีปัดโซ่ด้วยครับ แหมรถใหญ่ก็ขัดเหมือนกันนะพี่น้อง <laughs> ตามอายุการใช้งานครับ สำหรับพวกโซ่ไบเทคอะไรอย่างนี้นะครับ วันนี้ก็ได้มีโอกาสครับพาเพื่อนๆมาดูเจ้ายักษ์ใหญ่ครับวอลโว่นะพี่น้อง สองศูนย์เก้าครับ รถใหญ่แต่ใบแท็กเล็กครับรถเล็กนี่ใบแท็กใหญ่นะพี่น้อง <laughs> รถเล็กอาจจะเป็นน้ำหนักตัวเขาน้อยครับน้ำหนักตัวน้อยแล้วก็ อาจจะเลี้ยวได้ง่ายกว่าหรือเปล่านะครับ เอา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 แทรกเตอร์ปะทะวอลโว่แล้วครับ เฮ้ย <laughs> เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะพาเพื่อนๆไปดู แทรกเตอร์นะ วันนี้พามาดูของใหญ่ครับพี่น้อง ของใหญ่ของยักษ์ สำหรับเจ้า Volvo นะครับ อี ซี สองเก้าศูนย์ บี แอล ซี นะ ใหญ่จริงๆครับ ออกทำทางลงด้วยวะ โอ้ทำทางลงครับ ไปไปไป โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณการติดตามรับชมนะ ผมต้องลาเพื่อนๆไปก่อนแล้วกันรอติดตามกันในคลิปหน้าครับ คลิปนี้สวัสดีครับ